ดีค่ะมื้อนี้สิจะจัดมาหาเห็ดนะคะ อยู่ป่า อยู่ทางบ้านหน้านี่อีกนะคะมื้อนี้เฮาก็ไปเบิ่งว่าสิได้เห็ดหยังกันเนาะ ย่างมาหาเห็ดเรื่อยๆนะคะ นี่ปลูกป่าอยู่อันเพิ่นมาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติมื้อวานนี่ นี่ค่ะได้นั่นเสียวให้เบิ่ง นี่เป็นเป็นสถานที่คล้ายๆสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ หน้าในสีนั่นสีอยู่ฝั่งทางนั้น ฝั่งถนนนะคะนี่ ไปเบิ่งกันค่ะ ดอกนึงเห็ดเผิ่งเขาค่ะ แบบงามเลยเห็ดเผิ่งเขา เอออยู่นี่ตัวนี้เห็ดเผิ่งแง่ค่ะ ดอกน้อยๆ แต่ว่าไปอันนั้นเอา เห็ดผึ้งแย่เห็ดผึ้งแย่หลายดอกอยู่ค่ะมีแต่ดอกมุกๆนี่ค่ะ นี่เห็ดผึ้งแย่มีแต่ดอกงามๆค่ะ สมบูรณ์ขนาดเห็ดผึ้งขม นี่จะเป็นเห็ดผึ้งเขานะคะ สองดอก บ้อนละแก่ปันไดเนาะนี่ดอกหนึ่ง นะคะ ใส่กระตา อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผึ้งเหลืองขมิ้นนะคะ เสียบคือกัน จ้ามาพอเห็ดผึ้งขมิ้นพี่น้อง เห็ดผึ้งขมิ้น สีเหลืองเหลือง หุย ดอกน้อยๆพูน่ะ พี่หนึ่ง เห็ดผึ้งขมิ้นบุ้ยกำลังออกพี่น้องเป็นป่าอยู่ ถ้าดอกน้อยหลายก็สิบ่ได้เอาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกน้อยๆมันเต็มอยู่ค่ะ มีเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งท่าม แจมน้ำดอกหนึ่ง นี่ค่ะมีแต่ดอกน้อยๆเต็ม เราก็จะเอาแต่ดอกซ้ำหนึ่งนะคะ ดอกใหญ่เราก็จะเอาดอกใหญ่นี่ พอดีค่ะนี่ เสื้อมันเต็มเลยค่ะ โอ้โอ้หัวหลุด ลักษณะข้างในจะเป็นสีแดงๆนะคะ เห็ดผึ้งขมิ้น หรือว่าเห็ดผึ้งเหลืองเนาะ อืม นี่เนาะค่ะเราก็จะมาตัดกัน ข้างในจะออกแดงๆ หลายขนาด มันเป็นหมูนะคะ มีดกระลุดมือโอ้ตัวนี้มัน โอ้โอ้ ย่างหาต่อค่ะมันจะเป็นป่า อันนี้ป่าสาธารณะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดน้ำฟ้ายังบ่แก่นะคะ บีบมามันสิแตกเนี่ยสิ อันนี้แก่บ่แก่นี่นี่นี่ถ้าเป็นแบบนี้จะบ่แก่ บีบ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  อร่อยนุบนุบ เพิ่งเข่าเด้อพี่น้อง
เออเห็ดเหลืองแล้วกูไปเก็บให้มึง
เห็ดเผิงสาดเห็ดเผิงสาดกำลังออกพี่น้อง เห็ดมีจุดบริการน้ำนะพี่น้องเพื่อประชาชนเบิ่งพุ่น บ่ธรรมดา <laughs> จุดบริการน้ำแต่ก็กินเบิดล่ะย่างแต่น้ำแข็งแข็ง
เดโนขั้นแม่นเหตุหมู่เจ้าก็ยังได้ดอกจุม บาดประสุมเห็ดข่อยสังมีแต่ดอกแก่ เบิ่งแม่แม่พวกพี่น้องโอ้ยเห็ดข่อยจังแม่นบาน น่านางเหลียวออกจากบ้านบางอามา